สวัสดีครับ สนุกเดอะรีวิวครับ วันนี้เราอยู่กับ HUAWEI Watch สาม นะครับ สมาร์ทวอทช์รุ่นล่าสุดของ Huawei ที่รอบนี้ฉลาดขึ้นมาพร้อม HarmonyOS ที่สำคัญที่ผมเพิ่งค้นพบคือเขาลงแอปของ Android ได้ด้วยนะครับ คือสามารถเอาไฟล์ APK เนี่ยครับจับโยนเข้ามาปุ๊บใช้งานได้เลย ผมโชว์ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน นี่ครับผม Spotify ลงปุ๊บใช้งานได้ฟังเพลงได้เลยจากนาฬิกาไม่ต้องพกมือถือเลยนะครับ มาดูวิธีกันครับ ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ ผมบอกของที่ต้องใช้ก่อนอย่างแรกตัวตัว Smart Watch ต้องมีนะครับ HUAWEI Watch สาม Series ครับ จะ สาม ธรรมดาหรือ สาม Pro ก็ได้ ตัวถัดมานะครับนี่นะครับครึ่งมาส่วนหนึ่งส่วนสามของหน้าจอคือคอมพิวเตอร์นะครับ จะต้องมีคอมพิวเตอร์ด้วยเป็น Windows นะครับ ตัว Mac เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไง ผมมีแต่ไฟล์สำหรับ Windows เท่านั้นนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จของเขาเองต้องมาด้วยกันนะครับ ใช้ในการเชื่อมต่อ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมให้ไว้ตรงคำอธิบายคลิปนะครับ จิ้มแล้วดาวน์โหลดมาเลย เป็นไฟล์ที่ต้องใช้ สุดท้ายก็คือไปดาวน์โหลดไฟล์ APK เตรียมไว้ด้วยครับผม ก็ไปดาวน์โหลดจากเว็บที่เขาแจกไฟล์ APK กันนะครับ เช่น APK Mirror ตัว APK Pure อะไรแบบนี้นะครับ โหลดเตรียมเอาไว้เลยสำหรับแอปที่คุณต้องการลงครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เปิดตัว Smart Watch ขึ้นมานะครับ เลื่อนลงมา มาที่ตั้งค่านะครับ Setting เลื่อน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 ลงไปเรื่อยๆนะครับ มาที่ about แล้วมาตรง build number นะครับ กดไป สองสาม ครั้งครับ กดปุ๊บเมื่อกี้มันจะมันจะขึ้นมา developer option enable นะครับ ก็คือตอนนี้เราเป็น developer แล้วนะครับ โอเคครับ กลับไปหนึ่ง step ปึ๊บ มันจะมีเมนูเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ developer options เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บ เลื่อนหา อ่า นี่เปิดอันนี้ครับ เอช ดี ซี debugging มันก็จะขึ้นมานู่นนั่นนี่ เราก็กดถูกไปเลยนะครับ แล้วก็ตัว debug via Wi-Fi อันนี้ต้องเปิดเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวเป็น ไอ พี address อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ให้จดเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมจดเอาไว้ก่อนมาต้อง ซึ่งตรงนี้บางทีมันจะไม่ขึ้นนะครับ ตอนแรกของผมก็ไม่ขึ้น ผมก็เข้าหน้านี้ออกหน้านี้ สองสาม รอบนะครับ ไปปิด Wi-Fi อยู่ดีมันก็ขึ้นมาเองนะครับ ก็ลองดูนะครับ มันน่าจะขึ้นได้ไม่ยาก เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มาดูที่คอมพิวเตอร์ต่อนะครับ ให้เราดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมเตรียมเอาไว้ให้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip นี่นะครับ minimal เอ ดี บี fastboot ครับทำการแตกไฟล์ออกมาเลย คลิกขวา แล้วก็ extract all ได้เลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย แตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ กดเข้ามาเข้า mini เอ ดี บี นะครับ แล้วก็ติดตั้งเลย อันล่างสุด next เลยนะครับ next เลยนะครับ ติดตั้งที่โปรแกรมไฟล์ เอ็กซ์ แปดหก ตามนี้เลยนะครับ next อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรมาก เรียบร้อย launch มันเลยก็ได้ เรามาเชื่อมต่อเจ้านาฬิกาเข้ากับคอมกันนะครับเสียบสายชาร์จเข้าพอร์ต ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วก็เอานาฬิกาวางป้าบ แค่นี้ครับขึ้นชาร์จ โอเค กลับมาที่คอมพิวเตอร์กันต่อนะครับ เรียบร้อยให้พิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบเจ้าตัวไฟล์ตัว Notepad ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น Notepad ที่ผมสรุปคำสั่งที่ต้องใช้ไว้จริงๆ สามารถก๊อปไปวางได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ก็ได้ครับ adb วรรค connect วรรคตามด้วย ไอ พี ที่ตัวนาฬิกานะครับ สิบจุดหนึ่งหนึ่งสองจุดหนึ่งจุดสองแปด อันนี้คือ ไอ พี ของผมนะครับ ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน Enter เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอมันรันสักครู่ เอออ่า อันนี้ขึ้น connect เรียบร้อยนะครับ แปลว่าใช้ได้ สั่งเสร็จปุ๊บ มาดูที่นาฬิกาก่อนนะครับ เขาจะมีการขอการเชื่อมต่อครับ ผมแนะนำให้เลือก always allow ไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงนะครับ แต่อันนี้คือแนะนำว่าคุณต้องทำที่บ้านนะครับ ถ้าไปทำช่วงสาธารณะก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ เราก็ถูกไปเลย อ่ะครับ อันนี้มันก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ ถัดมานะครับ เอาคำสั่งที่สองของผมเนี่ยครับ เอาไปวางได้เลย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แบบนี้นะครับ Enter รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้น packet dot com ปั๊บอะไรนะครับ State คือ disable user นะครับ อันนี้คือพร้อมแล้วนะครับ ต่อมาให้ให้ทำการเอาไฟล์ APK ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ไปวางที่ Drive C Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ แล้วก็เลื่อนหา Minimal เอ ดี บี Fast Boot นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนนะทีละ step อันนี้โฟลเดอร์ของเรา อันนี้โฟลเดอร์ไฟล์นะครับ ผมก็จะลองเป็นตัว YouTube นะครับ ชื่อมันจะยาวๆเนี่ยครับ มันจะใช้ยากให้นำทำการตัดชื่อให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับ แบบนี้ youtube dot apk เดี๋ยวผมขอลอง สอง อันนะครับ เป็น YouTube กับ Spotify ครับผม อ่าผมทำการย่อส่วนให้เหลือชื่อสั้นๆ จะได้เข้าใจง่ายๆ เอาไปวางเลยขึ้นมาถาม continue ได้เลยนะครับ continue ไปเลย เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ไฟล์มาวางอยู่ใน เอ็กซ์ แปดสิบหก mini เอ ดี บี and fastboot แล้ว เปิดตัวหน้า ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาใหม่นะครับมาคำสั่งถัดไปให้ใช้คำว่า adb adb วรรค install วรรคตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราต้องการติดตั้งนะครับ อันนี้ youtube dot apk enter เลยนะครับ รอสักครู่ เรียบร้อยนะครับ ขึ้น success อันนี้ผมบอกเลยว่ากว่าจะขึ้น success ใช้เวลาระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องอยากตกใจไม่ต้องกลัวมันค้างนะครับ มันใช้เวลานานจริงๆในการ install นะครับ เราก็สามารถ install ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตามที่เราต้องการเรามีกี่แอป ที่เราเตรียมไว้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ apk อ่ะ enter ต่อแล้วก็รอนะครับ คือมันมันใช้เวลาสักพักจริงๆครับ กว่าจะขึ้น success แบบนี้อ่ะระหว่างที่เรารออีกอันหนึ่งเรามาดูกันที่หน้าจอนะครับ ถ้าเราเข้าหน้ารวมแอปนะครับ ลองซูมมาให้ดูนี่นะครับ ก็จะมีแอปเข้ามาแล้วครับ YouTube เห็นไหมครับ ขึ้นมาแบบนี้เลย ก็คือว่ามันลงมาพร้อมใช้งานแล้ว เรียบร้อยนะครับ แอปที่ สอง ติดตั้งเรียบร้อย ดูกันได้อีกรอบหนึ่งเลย ให้ดูกันจะจะ ปึ๊บ นี่นะครับ เข้ามา สอง แอปแล้วนะครับ YouTube Spotify ซึ่งจะใช้ได้หรือเปล่าต้องลุ้นกันอีกทีนะครับ ไม่ใช่ลงแล้วใช้ได้ทุกแอปนะครับ อันนี้ลงเสร็จปุ๊บ ไปเปิดลุ้นกันอีกทีว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็ใช้ไปเลย ถ้าใช้ไม่ได้ก็ลบทิ้งแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย แต่ก่อนที่เราจะจบเราจัดการลงคำสั่งสุดท้ายก่อนนะครับ ตัวที่ผมแถมให้อันที่ สี่ นะครับ คำสั่งนี้จะทำการปิดตัวลงผ่าน เอ ดี บี แล้วก็สับไปลงผ่านตัว App Gallery เหมือนเดิมนะครับ เพื่อใช้งานได้ มันก็จะขึ้นสถานะเป็น Enable ตามภาพนี้เลยนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นาฬิกาผมก็แนะนำว่าให้กลับไป Setting Developer Option นะครับ แล้วก็ทำการปิดตัว เอส ดี ซี Debugging เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้เองขั้นตอนในการลงแอป จาก APK มาที่เจ้า Huawei Watch สาม Series นะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ Spotify เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ Spotify นะครับ ก็ล็อกอินเรียบร้อยก็เห็นว่าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เล่นเพลงได้อะไรได้เลยนะครับ สำหรับ YouTube ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าติด Google Play Service นะครับ แต่ผมจำได้ว่ามันจะมีตัว YouTube เวอร์ชันบางเวอร์ชันเนี่ยที่มันสามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ถามหาเรื่อง Google Play Service แค่ล็อกอินไม่ได้เท่านั้นนะครับ ก็ต้องไปหาเวอร์ชันนั้นมาลง ก็เท่าที่ลองมานะครับ ก็จะต้องลุ้นนิดนึงนะครับ แอปบางแอปอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องลองลงดูแล้วลองเข้าดูว่ามันใช้งานได้ไหม มันเด้งออกไหม หรือว่า ยู ไอ ต่างๆ มันถูก Optimize มาเพื่อแสดงผลบนตัว Smart Watch หรือเปล่านะครับ ก็ลองทำดูกันนะครับ ก็จะช่วยทำให้เจ้าตัว Watch สาม เนี่ยมีแอปให้ใช้มากขึ้นนะครับผม ส่วนใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมมาอ่านอย่างแน่นอน แล้วใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ The Review ครับผม แล้วเดี๋ยวถ้ามีทิปเทคนิคการใช้งานอะไรต่างๆ ก็จะมาแชร์ให้ชมกันอีกอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ